สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสวี นิลประสิทธิ์ รหัสนักศึกษา 631120729 โปรแกรมวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้จะมาบอกรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบประสาทสัมผัสค่ะ การเรียนรู้ด้วยการประสาทสัมผัสทั้ง 5 Learning with the Five Senses หมายถึงการจัดกิจกรรมประจำวันทั้ง 6 ตามตารางการจัดกิจกรรมประจำวันระดับปฐมวัย เพื่อให้เด็กได้เรียนด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางตาในการมอง และการสังเกต เรียนรู้ด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางหู ในการได้ยินหรือฟังเสียงต่างๆ เรียนรู้ด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางร่างกายในการสัมผัสหรือหยิบจับสิ่งต่างๆ เรียนรู้รสชาติสิ่งต่างๆ ด้วยการใช้ประสาทสัมผัสลิ้นในการรับรส และเรียนรู้กลิ่นต่างๆ จากการใช้ประสาทสัมผัสจมูกในการดมกลิ่น เนื่องจากเด็กปฐมวัยเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว ด้วยการใช้สายตาในการมองและการสังเกต การสัมผัสสิ่งต่างๆ เพื่อให้รู้ว่า นุ่มหรือแข็ง ขรุขระหรือเรียบ ด้วยการใช้มือและอวัยวะทางกาย ในการสัมผัสจับต้องการรับรู้กลิ่นต่างๆว่าหอมหรือเหม็นด้วยการใช้จมูกในการดม การฟังเสียงต่างๆว่าไพเราะน่าฟังหรือเสียงดัง หรือรู้เกี่ยวกับรสชาติอาหารต่างๆว่าหวาน เปรี้ยว ขม เค็ม ด้วยการใช้ลิ้นชิมรส การเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 เป็นการสำรวจสิ่งต่างๆ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาทักษะทางด้านสติปัญญาเช่น ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ทางภาษาเป็นต้นค่ะ รูป รส กลิ่น เสียง กายสัมผัส หรือประสาทสัมผัสทั้ง 5 เป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้ของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กในระดับปฐมวัยค่ะ จำเป็นต้องได้รับการฝึกใช้ประสาทสัมผัสดังกล่าว เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาเรียนรู้ในระดับต่อไป กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 สำหรับเด็กวัยอนุบาลถึงประถม เพื่อฝึกการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ และเรียนรู้ถึงการทำงานของตาหูจมูกปากและมือค่ะ ซึ่งเป็นอวัยวะของประสาทสัมผัสเหล่านี้ การรู้จักใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 อย่างเต็มศักยภาพ จะนำเด็กไปสู่การเรียนรู้สรรพสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนด้วยวิธีแบบวิทยาศาสตร์ ที่เด็กจะต้องรู้จักการสังเกตด้วยตาหูจมูกลิ้นและกายสัมผัสค่ะ นี่จะมายกตัวอย่างกิจกรรม 3 รูปแบบ เป็นจุดเริ่มต้นในการนำเด็กไปสู่การฝึกฝนในการใช้ประสาทสัมผัสของตนเองค่ะ โดยครูสามารถเลือกใช้บางส่วนหรือทั้งหมด หรืออาจนำไปประยุกต์ดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพของเด็กและโรงเรียนค่ะ อย่างเช่นกิจกรรมกลิ่นอะไรเอ่ย กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้เด็กใช้ประสาทสัมผัสในการรับกลิ่น โดยให้วางก้อนสำลีไว้ในถ้วย จากนั้นหยดน้ำที่ผสมกลิ่นต่างๆ ลงแต่ละถ้วย เช่น กลิ่นวานิลา กลิ่นส้ม กลิ่นมะนาว หรือกลิ่นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ปลอดภัยในการสูดดม ให้เด็กดมกลิ่นในแต่ละถ้วยแล้วบอกว่าเป็นกลิ่นของอะไรค่ะ หรือจะเป็นกิจกรรมชอบโอวัลตินหรือไมโล เป็นการทดสอบประสาทสัมผัสลิ้นค่ะ เพียงแค่ให้เด็กดื่มเครื่องดื่มประเภทเดียวกันแต่ต่างยี่ห้อ เช่นโอวัลตินและไมโล โดยไม่ให้เด็กบอกว่าชอบโกโก้ยี่ห้อไหนมากกว่ากัน ก่อนที่จะได้ลิ้มลองรสชาติที่แท้จริงค่ะ และกิจกรรมมีอะไรอยู่ในถุง เป็นการฝึกใช้ประสาทสัมผัสในส่วนของกายสัมผัส โดยใส่สิ่งของที่มีผิวสัมผัสอ่อนนุ่มแข็งหยาบ ลงในถุงกระดาษ ส่งถุงไปรอบๆห้องให้เด็กแต่ละคนล้วงมือลงไปสัมผัส สิ่งของในถุง โดยห้ามมองแล้วเดาว่าเป็นอะไร แล้วเขียนคำตอบที่เด็กแต่ละคนทายบนกระดาน ก่อนจะเฉลยว่าอะไรอยู่ในถุงข้างในกระดาษแต่ละใบ ต่อมานะคะสรุป การเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือ เรียนรู้ด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางตาในการมองและการสังเกต เรียนรู้ด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางหูในการได้ยินหรือฟังเสียงต่างๆ เรียนรู้ด้วยการประสาทสัมผัสทางร่างกายในการสัมผัสหยิบจับสิ่งต่างๆ เรียนรู้รสชาติสิ่งต่างๆ โดยการใช้ประสาทสัมผัสลิ้นในการชิม และเรียนรู้กลิ่นต่างๆ จากการใช้ประสาทสัมผัสจมูกในการดมกลิ่น รูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัส หรือประสาทสัมผัสทั้ง 5 เป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้ของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กในระดับปฐมวัย จำเป็นต้องได้รับการฝึกใช้ประสาทสัมผัสดังกล่าว เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาเรียนรู้ในระดับต่อไปค่ะ